แต่ว่าเรา comeback แล้วค่ะทุกคน
ของจริง
กับเพลงที่มีชื่อว่า
I like boys
Yeah.
แล้วอย่างนี้แสดงว่าไม่มีใครเคย paint ตัวขนาดนั้นมาก่อนเลย
จริงๆอ่ะมันแบบกรรมวิธีต่างกัน
อ๋ออาอายเคย paint มาก่อน
เรา paint กัน
อย่าว่าแต่อาเลย
มีหลายคนสี่คน
รายการในเวิร์กพอยต์
อ๋อ
มันเคย paint แต่ airbrush
ใช่ใช่
แต่พอเป็นเนี้ยมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่ง
มันละเอียดมาก
ละเอียดละเอียด
ว่าเป็นการ paint ตัวแบบ beauty นะ
ใช่
เขาลงแบบลงเงาลง
ใช่
หน้า
ในนั้นมี contour
พี่หนูไปสืบมาพี่เขาเรียนกับอาจารย์ที่แบบทำหนัง Pirate Caribbean
เปลี่ยนร่างจากน้ำขึ้นฟ้าเลยดีๆเปลี่ยนร่างจากน้ำขึ้นฟ้าเลยดี
ไม่มีแล้ว pirate มีแต่ pirate
ๆจะไม่เป็นแล้วจะสลัดสองไง
เหินขึ้นฟ้าเลย
สองไง
เหินขึ้นฟ้าเลย
จะบ้าหรือไง
เรือบินได้เรือบินได้ ต้องเปลี่ยนมาโผล่แบบนี้ได้ไงวะเนี่ย
เพราะว่า keyword ที่ทุกคนน่าจะเดากันออก มันคือ It's time to celebrate Celebrate นั่นเอง
มันคือแคปชั่นที่แบบอยู่ในโปสเตอร์ใช่ไหม
ใช่ มันคือแคปชั่นแคปใจ capture หน้าจอว่ามันคือ It's time to celebrate
Yes.
เป็นธีมหลัก
ค่ะ
ของ MV นี้โดยเฉพาะ แต่ว่ามันมากกว่านั้นไง มันมีท่าตรงท่าเต้น
มันยัง
ใครจะพูดคิวมึงแล้วแหละ
เขาสคริปต์ทำไม
พูดเลยว่าท่าเต้นยังไง
อ่ะพูดถึงเรื่องท่าเต้น
เป็นไรเป็นไร
ได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา
ไม่จริงๆคนก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่า4EVE
เต้นอะไร
เพลงช้ายังมีเพลงช้ายังมีท่าเต้น
แต่ว่าเพลงนี้มัน up level up level
ใช่มันมาไงเราต่อตัว
เราทำกายกรรมพี่ไนท์ตีลังกาใช่ปะ
อุ้ย
พี่โจก็ตีลังกาต่อนะ
ก็คือ
โอเคโจรับจบเองพี่ไนท์ตลบเดียว
พี่โจ
สองตลบ
แล้วก็เป็นฝ้ายรับแล้วก็ผลัก
จากนั้นก็ไปพี่ใบนับด้านบนแล้วไป ทีและตัวสุดท้ายคนนั้นคือพี่ออม
พี่ออมช่วยคนปะออมลงจบ
ไม่คิดภาพตอนแล้วมันแบบจบยังไงวะ
ทุกคนอยากดูทำแบบกายกรรม มาฉันเตรียมเกมมาเลยทุกคน เนื่องจากชื่อเพลงเราชื่อ I Like Boys วันนี้เราก็เลยจะมาแบบว่าเฮ้ยอย่างเพลงก่อนเราก็ชื่อ Life Boy เราลองเอาคำว่า boy เนี่ยมาเล่นไหม
ยังไงสิ
หัวข้อก็คือให้เอาคำว่า boy เนี่ยไปแบบจับวางใส่ในชื่อเพลง T-pop
ตัวอย่างขอตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเพลง 4EVE สักเพลงอย่างเช่น
Life Boy
Life Boy
เพลงดังที่สุด
ฮะ
เพลงดังที่สุด
เพลงดังที่สุดของเรา Boy อะไรเงี้ย แบบว่า บอยปล่า
อ๋อ
โดยกติกาการเล่นของเราก็คือเราจะพูดไปเรื่อยพูดต่อๆกันไปช็อตที่ใคร คนนั้น
ใช่เหรอได้เรื่อยเนาะ
แพ้ตัดออกนะแพ้ตัดออก
ได้
แล้วถ้าชนะล่ะ
ถ้าชนะ
ก็สะใจ
ชนะได้แหละ
โจเป็นคนเอาเกมนี้มาไม่ใช่
เฮ้ยคิดมาเลยเพื่อน
ได้ความภาคภูมิใจ
มึงจะให้ตังค์2,000ใช่ปะ
อ๋อใช่จิวจะให้เงิน2,000
อุ้ยจริงเหรอ
เล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
อ๋องั้นเรามาเริ่มเลย
อ่ะแถวล่างบ้างไหม
ฉันเอง
แม่
แม่เอาเลย
ฉันเริ่มเลย
ตื่นเต้น
อ่ะเริ่มด้วย
นับกันเองนะแบบ
บอยลาลา บอยลาลา
บอยลาลา
น่าจะเป็นคนสนุก
บอยแก้เหงา ดูเศร้าเนาะ
ออกแนวแซ่บๆ
รักบอย ฮะ
อ๋อรักไอ้บอยเหรอ
โอเค
5 4
100 boy
อุ้ยเยอะเหมือนกัน
เยอะจัง อันนี้แย่
ที
บอย จากเพลง
พิงพิง
โอ้โห
จบง่ายเลยว่ะ
บอยไม่คุย
บอยไม่คุย
บอยไม่คุยบอยไม่คุย
บอยยิงบอยยิง บอยทางน้ำตา
แกเป็นเด็กน้ำตาบ้างไหม
บูตี้บอย
เอ็นดู โต๊ะบอยโต๊ะบอย
โต๊ะบอยว่ะโต๊ะบอย
Mr. Every Boy
บอยแรกของบอยที่เหลือ สี่ สาม
คุยอะไรอ่ะ
สอง
ไม่รู้อ่ะ
หนึ่ง
Limit Boy
อุ้ยไอ shot feel เขาสละไอ shot feel เขาสละ
สี่สามสอง
บอยชิดดึ
ไม่มี
อะไรคือบอยชิดดึ
เอาใหม่อีกรอบ5 4 3 2
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไร
ทีละบอย
เลยเหงาชิดดื้อชิดดื้อแบบมันเหงาชิดดื้อชิดดื้อหัวใจทั้งวัน
บอยแล้วบอยแล้วบอยชิดดึ
ออกอ่ะ
ไป
สี่อะไรเหรอขอไม่ยินบอย
โอเคห้า
บอยลัมบอยกี้บาดัมบัมบัมเราถึงเวลาอัพเวลต้องเราต้องกดสติ
เปิดบอยไม่เปิดตัว เปิดบอยไม่เปิดตัว
5 4ไอ้อา
2 1จบ
หมดค่ะ
บอยบอยบอย
เสียงดัง
แฮนนาแฮนนาแฮนนาให้ทำท่าอย่างเดียวพอ
ไม่บอยไม่บอยไม่บอยเย้
บอยสนิท
Helikopter helikopter.
พูดอีกแล้วหันไปมองหน้าพี่แล้วคุยเอง
เดินตามยอมแพ้เลยได้ปะ พร้อมที่จะบินแล้วค่ะพร้อมที่จะบินแล้วค่ะ
คอมเมนต์มากดใจรัวๆ
ใจรัวๆจ้า
เขาบอกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันเราทุกคน
พี่บอกว่า I like boy แต่ I like เธอ
ใครคือออยวะ
เจ้าของเฟซเฟซบุ๊กชื่อว่าออยละเออ ออยปวดตัวออยปวดตัว
เรียนก็มาปวดตดข้างด้วยอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องกดออกไปไหนนะคะ อยู่รอตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังพร้อมๆกัน
คนดูเอวีแล้วค่ะหนึ่งมุดหนึ่งมุด ตัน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 
ตอนเนี้ยคอมเมนต์ไม่รู้แล้วว่าอะไรวะ
อันนี้คือมาปล่อยเพลง
นั่งสมาธิหน่อย
1 2 3
เตรียมสำหรับเปิดเพลง อย่าไปวัดเจ็ดคน
ไม่ไหวแล้ว
เจ้าอาวาสโวยแน่ เอาของจริง